มาฮะ ยกที่หนึ่งครับ มุมแดงในเป็นทางด้านพันพยัคฆ์ครับจิตรเมืองนนท์ อาจจะรู้สึกว่ากล้องสั่นนิดหน่อยเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้ว ก็ มีบรรยากาศเข้ามาก็โอ้โหพันพยัคฆ์โดน ประมาทซ้ายไม่ได้แล้วฮะ โดนซ้ายพันพยัคฆ์นี่หล่นมาหลายคนแล้ว ก็ขยับดูนะฮะเราก็ประมาทนักชกชาวต่างชาติไม่ได้ครับโอ้โดนเหมือนกันครับพันพยัคฆ์ ซ้ายไปครับ ไปเข้าแข้งตลอดแล้วฮะ โอ้ย พันพยัคฆ์โดนแล้วฮะ โอ้เป็นไม่ได้ยังไงนี่ไงบอกแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอย่าประมาทกัน แต่ว่าไม่มีอาการอะไรออกให้เห็นนะ ซ้ายไปอะ เขาเตะซ้ายเนียนมากแล้วนะพันพยัคฆ์ขยับแล้วเตะนอกเนื้อ
ดูดีดูดีดูดี ดูดี ดูดี เรื่อยๆเอาดูดี ดูดีดูดี โอ้ บวกดีๆบวกดีๆ บวกดีๆบวกดี
ซ้ายไปฮะ โอ้โหเกมหมัดขวาหนึ่งเสาเอ้า เออ โดนเหมือนกันครับ แต่ว่ามวยจากพันพยัคฆ์นี่ หมัดแค่นี้ครับไม่ทำให้ประธานแน่นอน โดนหลอกอะโอ้โหซ้ายเนียนตาแล้วฮะอันด้านพันพยัคฆ์ โยกหนึ่งสองไม่สนใจแล้วก็มีซ้ายที่โอ้โห ถ้าไม่มีเชือกเนี้ยคือตกเวทีแน่นอนแล้วฮะหมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองปล่อยตัวครับ
มั่นใจมั่นใจ
โอ้โห
มั่นใจมั่นใจ
แข้ง อันนี้เนียนตาทั้งนั้นพันพยัคฆ์
มั่นใจมั่นใจ
โดนครับโอ้เจอหวังจะใช้ลูกถีบแล้ว วัดเรื่องกาดกันตอนนี้พันพยัคฆ์ก็ค่อนข้างจะเหนือกว่าแล้วดูอะ
มั่นใจมั่นใจ
เดินมาแล้วโอ้โหจิ้มซ้ายแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
มั่นใจมั่นใจ
ครับเลยแข้งขวาสลับแข้งขวา
มั่นใจมั่นใจไม่มีอะไรโอ้
โอ้โห ซ้ายไม่เนียนตาอีกแล้วครับ
มั่นใจมั่นใจ
เตะแล้วคือเข้า ตี โอ้โหแฟนๆในห้องส่งครับ
มั่นใจเบียดมา
คือเชียร์หน้าพันพยัคฆ์แน่นอนนะฮะดูฮะ
เบียดไป มั่นใจขามั่นใจ
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหเตะยอดหน้า ต้องนับอะพันพยัคฆ์ต้องนับอะ พันพยัคฆ์ เอา โอ้ ดับฝันครับ พันพยัคฆ์โดนดับฝัน โอ้ โดนดับฝันยกที่สองครับ